จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเฝือกลมนะครับเฝือกลมตัวนี้มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับก็จะมีกระเป๋าให้ด้วยแล้วก็มีกระบอกสูบนะเป็นแบบธรรมดากับออโต้นะครับก็เป็นแบบใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นออโต้จากนั้นก็จะมีอันนี้คือกระเป๋านะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็มี4อันอันนี้แขนใช่ไหมครับแขน1แขน2แล้วก็ช่วงขาทั้งหมดมี4ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าเฝือกลมตัวนี้ทำหน้าที่ยังไงก็คือกางออกมานะครับแล้วก็พันไปที่แขนเริ่มเลยครับวางอย่างนี้นะครับสมมติคนไข้ได้รับบาดเจ็บนะครับเราก็พันไปได้เลยครับ ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะครับโอเคถ้าเรารู้ว่าเราบาดเจ็บปุ๊บเราก็จัดการเลยเตรียมไว้ในรถเลยใช่ไหมครับเตรียมในรถพร้อมเลยใส่มอเตอร์ไซค์
อย่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
โอเคเราเตรียมพร้อมนะครับพร้อมกู้ภัยเสร็จปุ๊บเราก็รัดไว้อย่างนี้นะจากนั้นปุ๊บเราขอใช้อุปกรณ์ก็คือเป็นออโต้แล้วกันนะครับออโต้ทำยังไงครับเสียบเข้าไปเลยครับแล้วก็กดปุ่มนะครับ
กดปุ่มเดียว
ตรงนี้มันก็จะนิ่มๆอยู่นะครับมันจะนิ่มๆแบบนี้แต่พอมันแข็งตัวปุ๊บตัวนี้จะทำหน้าที่ดูดเนาะใช่ไหมดูดใช่ไหมครับสามารถข้างในเนี่ยแข็งนะครับ
ดูดลม
แขนที่หักก็สามารถที่แบบว่าจะล็อกไว้อยู่เลยครับนี่มันเริ่มแข็งแล้วนะโอ้โหปึ๊กเลย ตอนนี้เป็นออโต้ก็จะดีนะครับแต่ถ้ามีพลังเยอะเขาก็แถมให้ด้วย สมมติเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราปล่อยเลยปล่อยเสร็จปุ๊บเราต้องการคลายทำไงครับต้องการคลายทำไงครับกดทำคลายให้มันนุ่มอ่ะ
ดูอันนี้แข็งอันนี้แข็งนะ
คลายให้มันนุ่มอะครับทำไง
ใช่บิดตัวนี้
มีตรงนี้เฉยเหรอ
วาล์วสีขาว
อ๋อวางครับแค่นี้เฮ้ยสังเกตเห็นไหมครับนี่ครับมันคลายแล้วนะสุดยอดโอเค
เติมน้ำเข้าไป
ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทหาเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้นะครับจะมีแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่30คนนะครับรบกวนลูกค้าทักแชทเท่านั้นนะครับขอบคุณมากเลยนะครับบ๊ายบาย